คปภ.สั่งให้บริษัทไทยประกันชีวิตเร่งเยียวยาผู้เสียหายหลังจากที่ตัวแทนมีการโกงเบี้ยประกันภัยไปกว่าร้อยล้านบาทค่ะคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ออกคำสั่งให้บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเยียวยาผู้เอาประกันภัยที่ได้รับผลกระทบกรณีนางสาวจันเกตทับบุญอดีตตัวแทนประกันชีวิตฉ้อฉลประกันภัยไปกว่าร้อยล้านบาทโดยบริษัทต้นสังกัดได้คืนสถานะกรมธรรม์หรือการคืนเบี้ยประกันภัยให้ผู้เสียหายและยังมีการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับการนำเสนอขายของตัวแทนที่สามารถตรวจสอบการทำงานได้ทุกขั้นตอนออกหลักฐานการรับเงินระหว่างการนำเสนอขายรวมถึงมีการส่งข้อความแจ้งผู้เอาประกันภัยเมื่อบริษัทได้รับชำระเบี้ยปีแรกเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนั้นก็มีการสื่อสารไปยังผู้เอาประกันภัยให้ยกเลิกการชำระเงินสดผ่านตัวแทนเพื่ออุดรูรั่วค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ